สวัสดีครับ อยู่กับช่างแบงค์พาเที่ยวนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่เราต้องเดินทางไปออกทริปกัน วันนี้เราเอาเจ้า NMAX Gen สาม ไปนะครับ สีแดงตัว Standard รถคันนี้เนี่ยช่วงล่างเดิมๆหมดเลยนะ ยางล้อก็เดิม ยางก็เดิม เดี๋ยวเราก็มาดูกันว่าเราจะเดินทางกันเส้นไหนนะ สำหรับวันนี้นะครับ การเดินทางเราก็เดินทางออกจากพระประแดงนะครับ แล้วก็วิ่งผ่านสระบุรีลพบุรีขึ้นไปวัดผา วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว เดี๋ยวเราก็ไปเดินทางกันครับ เราออกประมาณ ตีสี่ครึ่งนะ เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะไปแวะที่ไหนกันบ้างไปติดตามชมกันครับ
ครับ ตอนนี้ก็เราเข้ามายังตัวเมืองสระบุรีแล้วนะ วันนี้อากาศดีแบบดีเลยครับ ครับวันนี้เราก็ เป็นวันแรกของการเดินทางนะ เราออกจากบ้านมาตอนประมาณตีสี่ครึ่งครับ ตอนนี้ก็ เรามาถึงตัวเมืองสระบุรีแล้วก็เราจะเข้าลพบุรีนะครับ วันนี้อากาศดีนะ ตอนนี้หกโมงนิดๆไม่มียังไม่มีแดดครับ คิดว่าอากาศน่าจะยาวแบบนี้ตลอดทาง ตอนนี้ก็เรามาถึงสระบุรีแล้วนะครับกำลังจะเข้าลพบุรี เราขี่มาอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าโลนะ น้ำมันก็ลดไปแค่ครึ่งถังเองนะ ถือว่าโอเคเลยครับ แล้วก็เดี๋ยวผมพามาดูระบบ Y-Connect เวลาเราเข้าที่ระบบ Y-Connect เนี่ยครับ เนี่ยหน้าจอ Y-Connect นะ ผมไม่จะมองเห็นไหม ตัว Y-Connect เนี่ยเขาสามารถกดดูวัดรอบได้นะครับ นี่ผมพาไปดู นี่แบบ อันนี้จะเป็นวัดรอบแบบแรกนะที่มันเด้งขึ้นเด้งลงนะ และอีกแบบหนึ่งจะเป็นแบบนี้ แบบเข็มกวาดครับ ถามว่าวัดรอบมีข้อดีอะไร คือ อย่างแรกเลยนะ สวย อย่างที่สองคือเราสามารถดูรอบเครื่องเวลาเราขี่รถได้ครับ ว่ารอบเครื่องเราอยู่ที่เท่าไหร่ บิดเท่าไหร่ รอความเร็วเท่าไหร่ รอบเครื่องเท่าไหร่นะครับ นั่นแหละ แล้วก็เขาก็จะมีแจ้งมงพวกแมปพวกอะไรพวกนี้การเดินทางว่าเราไปจอดตรงไหนมาบ้างนะ ก็ดีนะ แต่ว่า สำหรับบางคนน่ะ ถ้าเป็นสายหลบแม่บ้านก็ต้องระวังกันหน่อย เดี๋ยวเราก็ จะเดินทางกันต่อนะครับ เข้าลพบุรีแล้วก็เข้าเข้าเพชรบูรณ์ แต่เดี๋ยวเราลองขี่ดูครับว่าน้ำมันถังหนึ่งเราจะไปได้ประมาณสักกี่กิโลนะ แล้วเราก็ค่อยแวะเติมน้ำมันกันป่ะเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อครับ ตอนนี้ก็หลังจากเราขี่มาประมาณหนึ่งร้อยหกสิบกว่าโลนะครับ เราก็มาแวะเติมน้ำมันที่ปั๊ม พี ที นะ เติมประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ ก็เท่ากับว่าเราใช้น้ำมันไปประมาณสี่ลิตรกว่าๆเกือบเกือบห้าลิตร ถือว่าโอเคนะ ประหยัดใช้ได้เลยครับ อัตรากินน้ำมันที่ผมลองเนี่ยประมาณสามสิบห้ากิโลลิตรได้ ถือว่าดีเลยสำหรับ NMAX ป่ะเดี๋ยวเขาเติมมาเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ เดินเดินทางกันต่อเขาเดี๋ยวนี้แม่บ้านเรารอจ่ายเงินอยู่ ไปครับป่ะ ก็อยู่อำเภอวิเชียรบุรีนะครับ เดี๋ยวเราแวะพามากินไก่ย่างวิเชียรบุรีก่อนเพราะว่า ถ้ามาเพชรบูรณ์เนี่ยบอกเลยว่าสิ่งที่ขาดไม่ได้ต้องเป็นไก่ย่างนะครับต้องลองแวะมากินดู อันนี้ผมก็สุ่มๆเข้ามานะ เดี๋ยวลองไปกินดูครับว่าอร่อยไหมแต่ว่าดูจากไก่แล้วน่าจะอร่อยอยู่ อ่ะเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันครับ พักก่อน ขี่มาสองร้อยกว่าโลแล้ว ตอนนี้เราก็อยู่ที่ปั๊มแล้วนะครับเรามาเติมน้ำมันรอบที่สองนะเราใช้ อี ยี่สิบ เติมไปตอนนี้ก็ รอบนี้นะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบครับรอบที่แล้วประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบ ตอนนี้ก็ถึงเพชรบูรณ์แล้วนะอีกประมาณสัก เจ็ดสิบแปดสิบกว่าโลก็ถึงเขาค้อแล้วครับ ก็อัตรากินน้ำมันก็ไม่เท่าไหร่นะสามสิบกว่าๆก็ใช้ได้อยู่ครับกับการซ้อนสองและการแบกน้ำหนัก เดี๋ยวเราพาไปดูวิวนะครับวิวเขาค้อไป ตอนนี้ก็เราเข้าเพชรบูรณ์แล้วนะครับก็ข้างหน้าก็เจอกลุ่ม X-Max ก็เดี๋ยวขอกอกเขาไปด้วยกัน ข้างหน้าผมมี X-Max อยู่ประมาณ สี่ห้า คันนะ ก็เดี๋ยวเราก็เกาะกันไปครับเพราะว่าเขาก็เองก็ไปภูทับเบิกเหมือนกัน ไปเดี๋ยวเราขี่ตามเขาไปกันครับ ตอนนี้ก็เราขึ้นมาที่เขาค้อแล้วนะครับ จุด ที่เขาชอบมาเล่นโค้งกันนะ ตอนผมขึ้นมามีฝนตกนะถนนแฉะแต่ว่าพอขึ้นมาก็แห้งครับ กำลังดี อันนู้นอันนู้นเป็นวัดผาวัดผาซ่อนแก้ว แต่ไม่รู้เห็นกันไหมแต่เขาอยู่ตรงนู้นไกลๆ เห็นไหมไกลๆนู่นเลยครับ เดี๋ยวเราจะไปขี่เล่นโค้งกันแล้วก็ เดี๋ยวเราไปหาจุดถ่ายรูปครับ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมีคนคอยถ่ายรูปให้ เราจะพาน้อง NMAX ไปถ่ายรูปกัน เพราะว่า วิวเนี่ยผมบอกเลยว่าสวยครับ ใครที่ยังไม่เคยมาเขาค้อนะ แนะนำให้มาครับแล้วก็ หารูป ให้เขาถ่ายให้อ่ะเราได้แบบความทรงจำกลับไปเนาะ ภาพสวยๆ ป่ะเดี๋ยวเราขับไปหาจุดถ่ายรูปกันครับ เมื่อกี้เราก็ถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยว ผมไปขอไฟล์รูปแล้วก็เดี๋ยวพารูปไปดูรูปสวยๆกัน มุมที่ผมถ่ายเนี่ยค่อนข้างสวยนะจุดยอดนิยมเลย เดี๋ยวก็ประมาณสัก เย็นๆน่ะน่าจะได้ดูรูปกันครับ เดี๋ยวก็ผมเอารูปมาให้ดูนะ แนะนำเลยใครพาแฟนมาใครพาเพื่อนๆมา ก็ลองมาถ่ายจุดนี้ดูครับแล้วก็จำเพจเขาไว้แล้วก็ทักไปหาเพจเขาได้เลยไม่แพงครับราคาสบายๆไปเดี๋ยวเราไปขึ้นภูทับเบิกกันต่อ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เรากำลังขึ้นไปบนภูทับเบิกนะครับ ก็เราก็ไต่โค้งกันอยู่นะ เดี๋ยวข้างหน้าเนี่ยครับ ก็จะเป็นโค้งพับเยอะๆแล้ว คือภูทับเบิกอ่ะเขาจะมีโค้งเยอะๆครับ ประมาณสองช่วง คือช่วงแรกพอช่วงแรกพอช่วงแรกหมดไปปุ๊บเนี่ยพอเข้าหมู่บ้านปุ๊บอะครับ ก็จะมีช่วงหนึ่ง นะเดี๋ยวเราขึ้นช่วงแรกก่อน ถ้าดูใน map เนี่ยเห็นไหมครับ ที่ map ผมเขาจะเนี่ยเป็นยี่ๆเต็มไปหมดเลยเนี่ยข้างหน้าเราก็จะเริ่มขึ้นแล้ว คือเวลาเราขึ้นทับเบิกอะพยายามอยู่ลายด้านนอกไว้ครับ มันจะขึ้นง่าย อย่าเข้าเป็นลายด้านในนะ ถ้าเราขึ้นเป็นลายด้านในอะครับ มันจังหวะชันตึกๆอะมันขึ้นยากผมบอกเลย NMAX อะเป็นรถที่ผมมองว่ากำลังเครื่องเขาดีนะ คือแบบแค่เรากดคันเร่งเบาๆครับ คือเราไม่ต้องขยี้ขึ้นเลย เรากดคันเร่งเบาๆแล้วก็ค่อยๆให้เขาไต่ขึ้นไปเนี่ยดูในดูมือขวาผมนะให้เรากดเบาๆเดี๋ยวเขาไต่ขึ้นเองครับ เราไม่ต้องไปทำอะไรเยอะเลย ไม่ต้องไปแบบ ไม่ต้องไปกระแทกคันเร่งแบบ ให้จนสุดเลยครับ ถ้าเรากระแทกสุดเยอะๆบางทีคลัตช์จะไหม้นะ ที่ผมเจอแบบจากคนใช้งานเยอะๆเราก็ค่อยๆดันขึ้นไปเลยครับ บนทางขึ้นภูทับเบิกอะถนนเขาอะจะเป็นแบบ ภูเขาขาบ้างนะ แต่ช่วงล่างก็เก็บงานได้ดีนะ ช่วงล่างไม่ค่อยสะเทือน ไม่ค่อยสะเทือนเท่าไหร่นะ จากที่ผมขี่มา คือถือว่าโอเคครับ โช้คหน้าก็ ซับได้ดีนะ คือไม่ไม่มีอาการมือชาไม่เป็นอะไรเลย คือถ้าโช้คมันซับไม่ดีอะครับ มันจะมีอาการมือชาขึ้นขึ้นที่มือเลย แต่ว่าตัว NMAX เนี่ยผมไม่เจอนะ โช้คหลังก็ผมก็แบกปี๊บมาก็ยังสบายๆอยู่ ผมยังไม่ได้ลองปรับเป็นแบบ เอ่อ คือ NMAX อะผมบอกก่อน เขาโช้คหลังเขาเนี่ย เขาจะสามารถปรับ ได้สองระดับความค่าความแข็ง ปรับตัวสปริงได้เลยครับ แต่เป็นตัวล็อกเราจับปรับได้เองเลย ตอนนี้ผมตั้งเป็น standard อยู่ แต่ว่าเดี๋ยวขาที่ผมจะไปหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองตั้งเป็นแบบ เบอร์สองดู เพื่อเพิ่มค่า K เขานะ ว่าเขาจะให้ feeling ยังไงบ้างอะไรเงี้ย แต่ขาขึ้นก็จะมีคนถ่ายรูปเยอะๆครับ เราชอบเจ้าไหนเราก็มองเขาไว้แล้วเราก็อะไร ไปถ่ายรูปเลือกเนี่ยตั้งท่าเก๊กท่าเลยเดี๋ยวเขาถ่ายให้ แล้วถึงเวลาเราก็ทักไปหาเขาแล้วก็ขอซื้อรูปเขาครับ แต่อันนี้เดี๋ยวอันนี้ก็จะหมดช่วงแรกแล้วครับภูทับเบิก คือที่แรกอะผมมาลุ้นนะ NMAX ว่าเอ๊ะขึ้นแล้วจะเหนื่อยไหมแต่พอผมลองผ่านโค้งแรกมาปุ๊บเนี่ย ผมบอกเลยว่าสบายแล้วไม่เหนื่อยแล้วครับเพราะว่ากำลังเครื่องเนี่ยเหลือเลย แม้กระทั่งผมมาสองคนแล้วแบกของมาด้วยนะ กำลังเครื่องที่แบบขึ้นสบายๆไม่มีปัญหาเลย ช่วงล่างก็ซับดีครับไม่ไม่เหวออะ แต่จริงอะผมก็อยากเจอตอนฝนตกนะผมก็อยาก test ช่วงล่างตอนฝนตกเหมือนกันแต่พอดีว่าวันเนี้ย มีแต่หมอกครับไม่มีฝน แต่ถนนก็ให้ความชื้นเยอะอยู่นะ เดี๋ยวเราก็อ่ะ เดี๋ยวพอหมดช่วงนี้เสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราไปดูกันอีกจุดหนึ่งครับว่าจะเป็นยังไงต่อ ตอนนี้ผมก็ต้องระวังกระบะคันข้างหน้าเขาก่อนนะเพราะว่า เขาเบรกหลายรอบแล้ว มาทีนี้เราก็ช่วงที่ประมาณหนึ่งกลางๆนะครับยังไม่เข้าช่วงสองนะแต่ก็ยังมีโค้งให้เราขี่ test กันสนุกๆอยู่ เดินคันเร่งเบาๆกำลังเหลือๆเลยสบาย ทีแรกอะผมกะว่าผมจะขี่ตัวชาร์จไฟฟ้ามานะ แต่ว่าพอดีว่าเอ๊ะ หรือว่าเราลอง standard ดูมั่งดีกว่าเอา standard มามั่ง เพราะผมอยากรู้ว่า standard อะไม่ gen สามอะจะเป็นยังไงบ้าง นะครับ ขึ้นดีขึ้นดีผมบอกเลย กำลังเครื่องเรื่องการขึ้นเนินอ่ะคือ ผมบอกเลยว่าถ้าเราขึ้นภูทับเบิกสบายนะครับแบบอย่างผมผมกล้าพูดเลยว่าขึ้นภูทับเบิกไม่เหนื่อย ถ้าขึ้นภูทับเบิกไม่เหนื่อยนะ ขี่ได้สบายๆทั่วไทยครับเพราะว่า โค้งในไทยส่วนมากอะเขาจะอารมณ์ภูทับเบิกแต่แหละขึ้นต่อเนื่องยาวๆนะครับ feel เดียวกันเลย อันนี้ก็จะเป็นวิว แต่ข้างบนอ่ะมีสวยครับมีสวยๆเยอะเลย อันนี้ประมาณกลางทับเบิกนะที่เราขึ้นมา แต่เดี๋ยวก็มีสวยๆอีกเพียบ แต่ข้างบนนู้นนะครับเห็นไหมข้างบนนู้นนะคือจุดยอดของภูทับเบิกนะที่คนชอบขึ้นไปเที่ยวกัน ไปเดี๋ยวเราพาไปดูข้างบนกัน ตอนนี้เราก็อยู่บนทางขึ้นภูทับเบิกช่วงช่วงที่สองนะครับที่เป็นโค้งเดี๋ยวเราพาขึ้นไปดูกันว่า วิวระหว่างโค้งจะเป็นไงบ้าง ข้างหน้าคือเนี่ยข้างบนนั้นเป็นที่พักบนภูทับเบิกหมดเลยนะครับ ใครสนใจมาพักก็เลือกเอาใน Google Map นะจองจองเราครับ กำลังเครื่อง NMAX สบายๆนะจากที่ผมลองขี่ขึ้นมาดูครับ คือผมเปิดคันเร่งแค่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองนะในการขึ้นภูทับเบิก ค่อยๆกอคันเร่งขึ้นไปครับ กำลังเครื่องเหลือๆเลย ช่วงล่างไม่มีกระดอนไม่มีกระโดดเลยนะ คือแบบ นิ่งดีอ่ะคือใน Gen สามเนี่ยผมยอมรับเลยว่าชุดช่วงล่างเขาอะครับที่เขาอัปเกรดมาใหม่เนี่ยจากโรงงานนะถือว่าทำได้ดีมาก เรียบดีแบบดีเลยแหละ คือนะครับเนี่ยผมก็แทกเนินคาอะไรอย่างเงี้ย รถก็ไม่มีการเสียอาการหรือไม่มีอะไรนะ สบายๆเลย เนี่ยอย่างเนินพับๆเนี่ยทิ้งผมทิ้งคันเร่งไปแล้วแล้วผมเปิดใหม่อ่ะ ก็ยัง ยังสบายกำลังเครื่องดี อุณหภูมิภายนอกตอนเนี้ยผมว่าว่าน่าจะหลัก อาจจะสิบเก้า สิบแปดประมาณนี้นะเพราะว่าหนาวพอสมควรเลยครับ เราพาไปขี่รถเล่นดูวิวเพลินๆกับเจ้า NMAX หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะครับ เนี่ยเวลาเราขึ้นโค้งเราก็พยายามประคองให้อยู่ลายนอกไว้ครับ ถ้าเป็นโค้งพับนะลายนอกปลอดภัยที่สุด เพราะว่าความชันเขาจะน้อย แล้วก็กอคันเร่งขึ้นเบาๆครับไม่ต้องกอเยอะ รถกำลังเครื่องดีอยู่แล้วกอเบาๆพอแล้วก็ขึ้นไปตามรอบครับ ไม่ต้องไปแบบขยี้แรงๆขึ้นไปเพราะว่าบอกว่าเลยต่อให้เราขี้แรงแค่ไหนเนี่ย เขาก็ไปได้สุดกำลังเครื่องเขาที่ที่เขาเซตไว้แค่นั้นเองครับ เนี่ยผมขึ้นผมขึ้นด้วยความเร็วอยู่มาสี่สิบป่าห้าสิบนะ สบายสบายทับเบิก แต่เดี๋ยวผมก็จะมีแผนนะอาจจะขี่ NMAX ไปทริป ทางฝั่งแม่ฮ่องสอนบ้างครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามชมดูกันแต่ยังไม่แน่ใจว่าจะเอาคันไหนไปนะ เพราะว่าหลักๆรถมีสองคันคือคันส้มเป็นจามคันชามไฟฟ้าคันแดงเป็นรุ่น standard ครับ แต่คันแดงคันนี้ผมบอกก่อนช่วงล่างเดิมหมดเลยนะผมไม่ได้ทำอะไรเลยเพราะว่า พอผมได้รถมาปุ๊บอะผมบอกตรงผมไม่มีเวลาทำครับ ก็เลยมาแบบหนีเลย standard เดิมๆดิบๆเลยเอาให้รู้ไปเลยว่ารถเดิมๆเป็นไง บนทับเบิกอะ มีน้ำจิ้มหมูกระทะที่อร่อยนะผมแนะนำใครจะมาเที่ยวครับ ลองสั่งหมูกระทะมากินดูเขาจะมีแบบน้ำจิ้มแบบทีเด็ดของเขาเลยอ่ะ อ๋ออ๋อเดี๋ยวก่อนพอแซงเขาไปก่อน <laughs> พอดีเขาชะลอ เวลาเราขึ้นภูทับเบิกนะครับสิ่งสิ่งหนึ่งเลยที่เราต้องระวังสุดเลยนะ คือรถยนต์ที่เขาชะลอครับคือเขาไม่มั่นใจว่า ซ้ายหรือขวาใช่ที่พักเขาไหมเขาอาจจะชะลอดูแต่ถ้าเป็นมอไซค์เนี่ยบางทีเราขับรถมานะครับหรือสูงมาเนี่ยมันอาจจะ แปะเอาได้ต้องระวังหน่อย เหมือนตอนนี้เย็นจริงครับยี่น่าจะสิบสิบหกสิบเจ็ดองศาได้แล้วตอนเนี้ย คือมือผมนี่เย็นไปหมดแล้วแข็งไปแล้ว ตอนเนี้ยผมใช้น้ำมันเป็น อี ยี่สิบ นะคือขามาถังแรกอะผมใช้เป็นแก๊สเก้าสิบห้า แต่ว่าตอนเนี้ยผมใช้เป็น อี ยี่สิบ อยู่ เพราะว่า ผมอยากลอง อี ยี่สิบ จริงๆ NMAX อะครับเป็นรถที่รองรับน้ำมันทั้งแก๊สเก้าสิบห้าและ อี ยี่สิบ หรือว่าเบนซินเก้าสิบห้าได้นะ คือใช้ได้ทั้งหมดสามตัวเลยครับ เป็นข้อดีอย่างหนึ่งคือเวลาเราไปตามต่างจังหวัดหรือในบางจุดเนี้ยที่แบบปั๊มน้ำมันน้อยอะครับอย่างน้อยก็เรามีตัวเลือกให้เติมได้หลายอย่างไม่ ไม่แบบไม่แบบจำเป็นต้องเติมแค่เฉพาะบางอย่าง เนี่ยเป็นข้อดีของของรถ NMAX นะ เราก็ขึ้นมาถึงจุดยอดข้างบนแล้วครับ เดี๋ยวเราพาไปดูตลาดชาวม้งกัน ว่าตลาดชาวม้งหน้าตาเป็นไง บางคนอาจจะยังไม่เคยเห็นไปเดี๋ยวเราพาไปดูกันครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาตรงจุดตลาดชาวม้งแล้วนะครับ แต่ซ้ายมือก็เป็นเป็นตลาดของชาวบ้านพื้นที่นะ เขาเป็นชาวน่าจะม้งนะ ผมก็เรียกเขาไม่ถูกเหมือนกัน ถ้าผิดพลาดขออภัยครับ แต่ว่าผมก็ชอบมาซื้อเขาเรียกอะไรนะหัวหอมญี่ปุ่นน่ะ ต้นหอมญี่ปุ่นใช่ แล้วเราก็ไปกินกับหมูกระทะครับ ผมบอกเลยอร่อยจะเป็นตลาด แล้วก็มีแอลกอฮอล์ขายนะเออจะเป็นแอลกอฮอล์ผลไม้พวกนี้ครับ แล้วก็ขนมบ๊วยบ๊วยเม็ดพวกนี้เพียบ แต่ผักก็เยอะครับ baby carrot ก็มี ใครที่เหมือนว่าแวะมาแล้วแบบอยากได้ของฝากอย่างเงี้ย ก็แวะที่นี่ได้ครับ แล้วก็ซื้อกลับไปกินเนี่ยข้างล่างหมอกเต็มเลย เวลาผมเอา NMAX มาภูทับเบิกอะผมก็นึกถึงตอนผมเอา T-Max มานะ เพราะว่าเมื่อก่อนก็เคยเอา T-Max มาครับตระกูล Max เหมือนกัน ตอนนี้ฝนก็ลงไปปล่อยนะ เดี๋ยวเราก็กำลังจะไปเข้าที่พักกันครับ วันนี้เราพักที่เอเดน ก็ผมเคยมาพักทีนึงแล้วแหละ แต่ว่ารอบนี้ก็ที่แรกจะพักบ้านเดิม แต่ไปมา เอ๊ะ พักบ้านข้างบนดีกว่า นะ ก็น่าจะโอเคอยู่ ตรงนู้นเป็นฝั่งขวาก็เป็นวิว ไปแต่เราพาลงไปดูที่พักกันครับ แต่ใกล้ถึงผมอัดให้ดูอีกทีหนึ่งตอนนี้ก็เราก็ลงไปที่พักของเรานะครับ <laughs> ลงที่พักเราก็จะชันนิดนึง ตอนนี้กำไปเลยครับ ถ้าเราต้องชะลอถ้ามันจะล็อกอ่ะ NMAX อ่ะเขามี เอ บี เอส ไว้ช่วย ยังไงก็ล้อก็ไม่มีล็อกแน่นอนผมบอกเลย แต่ทางลื่นๆไม่ต้องห่วงนะ คือแบบลื่นๆหรือว่าเป็นดินเป็นโคลนเป็นอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามันลื่นนะครับเดี๋ยว traction นะมันจะช่วยเราเอง มันจะตัดกำลังเครื่องให้เองครับ ไม่ต้องกลัวว่าแบบจะบิดแล้วแบบลื่นปืดปืดปืดไปไม่ต้องกลัว แต่ถ้าไม่มั่นใจจริงผมบอกเลยวิธีขี่ถ้าเจอทางนี้ไม่มั่นใจนะครับ เอาเท้าสองข้างลง ช่วย ผมบอกเลยจะดีที่สุด หลบหลบให้เขาไปก่อน โอ้วันนี้คนมากางเต็นท์เยอะมากเพียบเลย ที่นี่เขาก็รับกางเต็นท์นะครับบ้านสวนเอเดน ใครมาก่อนก็ได้ที่สวยไปก่อนใครมาที่หลังก็ ต้องอยู่หลังๆหน่อย เดี๋ยวเราพาไปดูที่พักเราก่อนแต่เราเช็คอินก่อนนะ ตอนนี้ก็เรามาอยู่ตลาดนัดที่ภูทับเบิกนะครับ แต่ว่าวันเนี้ยตลาดอ่ะเขาไม่เปิด แต่เขาก็ยังมีของขายอยู่นะ เนี่ยแต่ป้าคนที่ปิ้งไส้กรอกก็ยังอยู่ ใครที่มาภูทับเบิกก็ผมแนะนำเลยครับ ให้แวะเข้ามากินไส้กรอกนี่ไม้ประมาณนี้ นี่นะไม้ใหญ่นะไม้ยี่สิบห้าบาทครับ ใครผ่านมาภูทับเบิกก็แวะเข้ามานะครับ อุดหนุนชาวบ้านได้ เดี๋ยวเราก็เดินทางกลับที่พักกัน สำหรับการเดินทางของวันแรกก็ขอจบไว้ที่เท่านี้นะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราก็มาพักผ่อนชมวิวกินชาบูกัน ดูวิวสวยๆของภูทับเบิก